สวัสดีค่ะ คนสวย baby ชาร์ลอต11 เดือน สาวน้อยจากรัสเซียนะคะ กำลังจะไปเป็นหอแหนมหาคุณแม่แล้ว มาดูของขวัญของน้องเยอะแยะมากมายค่ะ แม่หนิงแบ่งออกเป็นทางด้านซ้ายและขวานะคะ เรามาดูของขวัญที่ artist ให้มาค่ะ จะเป็นชุดนี่ค่ะ สีชมพู ด้านบนนะคะ แล้วก็มีผ้าห่อตัวบางๆค่ะ ไม่สะใจค่ะ แม่หนิงแถมให้ด้านบนสุดนู่นเลยนะคะ จะมีผ้าห่อตัวผ้ากันเปื้อนจาก artist อีกท่านหนึ่งค่ะ แม่หนิงก็ยกให้กับน้องชาร์ลอตไปนะคะ แล้วก็ผ้าเบบี้ไมของแม่หนิง ที่ทำมาจากทำโรงงานเอาไว้แจกนะคะ ทำจากโรงงานแม่หนิงมี เซตหวี และก็มีแปรงขนตา แล้วก็เอาไว้เช็ดรูจมูกนะ น้ำหอมแป้งเด็กจากญี่ปุ่นของแม่หนิงเอง ใส่ของจุกดูดเพิ่มให้ค่ะ ใส่ถุง ทุกอย่างจะใส่ถุงผ้าใส่ถุงของแม่หนิงไปให้นะ แล้วก็มี หมอนพี่หนูหิน นี่เหมือนเดิมค่ะมาดูของ artist นะคะ ก็มีเซตนี้ค่ะ ชุดเซตนี้ 1 เซตนี้อีกนะ มี กางเกงเลกกิ้ง เอี้ยม เสื้อ แล้วก็เข้ากับหมวกหมี คาดผม แพมเพิร์สนะคะ และก็มี เป็นใบ Certificate First Edition นะคะ 1,000 คน 388 นี่คือเบอร์น้อง น้องคือคิดว่าชาร์ลอต11 เดือนนะ จากคุณแม่รอรารีนะคะ เป็นคน ปั้นนี่เลยด้านหลัง การ์ดน้องจะมีด้านหลัง แล้วก็ค่อนข้างใหญ่มาก แม่หนิงจะใส่ซองไปให้ นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ไว้ในการ์ดนะคะ ก็จะ save ไว้ให้แบบนี้ แล้วก็ใส่ซองไว้ใส่ถุงให้ค่ะ ชาร์ลอต11 เดือน 25 นิ้วจากรัสเซียนะคะ เกิด Feb 2021 นี่คือใบเกิดจากเพจแม่หนิงนะคะ ยินดีด้วยคุณได้ลูกสาว อ้าว มาดูของขวัญต่อ artist ให้อะไรมาอีก ให้ถุงเท้าคู่นี้ค่ะ แต่แม่หนิงเพิ่มรองเท้าให้ นี่เก๋ๆ artist ให้จุกดูดมา สายคล้องจุกดูดแม่หนิงเพิ่มให้นะคะ และน่ารักน่ารักก็คือ ชุด นี่เลยที่น้องใส่ สกรีนหน้าน้องแม่หนิงทำให้หลายคนเลยค่ะ และก็หมอนชาร์ลอตน่ารักมาก ด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นโลโก้ของแม่หนิงนะ นี่เลยค่ะ น่ารักเลย เอาไว้ก่อนนะคะลูก ทำจากโรงงานของแม่หนิงเอง แม่หนิงให้ลายคาดผมยูนิคอร์น เพราะว่า artist ไม่ได้ให้อันนี้มาค่ะ นางเป็น prop ถ่ายรูปของนาง จะได้เป็นยูนิคอร์นกันนะคะ นี่เสื้อผ้าที่แม่หนิงให้ค่ะ เซตนี้ 1 2 3 4 5 เอาอีก 6 7 8 9 10 นี่ แล้วก็ 11 ที่ใส่นะคะ ทั้งหมด 11 เลย แล้วแม่หนิงก็จะมีถุงผ้าให้ เป็นถุงผ้า นะคะ แบบนี้ใส่เสื้อผ้า แล้วก็เป็นถุง พลาสติกแบบนี้ เอาไว้ใส่เสื้อผ้าน้องทั้งหมดเลย เตรียมตัวไปหาคุณแม่เลยค่ะ และก็ไปดูรายละเอียดของน้องกันนะคะ ว่าน่ารักแค่ไหนจ้ะ จ้า เตรียมตัวไปหาคุณแม่ค่ะ แม่หนิงแพ็คของให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถุงผ้าพร้อมแล้ว 2 ถุง 3 ถุง 4 ถุงไปเลย นี่ แล้วก็การ์ด ใบเกิดนะ ใบ cer จาก artist หมอน อุปกรณ์ accessory เสื้อผ้าน้อง หมอนพี่หนูหิน นี่เลยค่ะ เตรียมไปหาคุณแม่เลย อ้วน นี่ Open me คุณมาม ผ้าห่อ2ชั้นเลยค่ะ มีของแม่หนิงด้านในด้วยนะ ไปดูความน่ารักของหนูต่อกันเลยค่ะ จะมาดูรายละเอียดน้องกันนะคะ Charlotte 11 เดือน ขนาด 25 นิ้ว ค่อนข้างอ้วนเลยค่ะ ใหญ่มากๆ ถ้าเทียบกับขนาด 20 นิ้วนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปเทียบน้องขนาด 20 นิ้วให้ดูด้วยนะคะ อันนี้เป็นเสื้อที่แม่หนิงสกรีนให้ เวลามันจะยุ่ยๆนี่หน้ามันจะเปลี่ยนไปเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะสกรีนจากโรงงานแม่หนิงแล้วก็ เอามาทำเสื้อให้กับน้องชาร์ลอตนะ นี่ artist ก็ให้ถุงเท้ามาค่ะ แม่หนิงให้รองเท้านะ ผิวน้องสวยมากเลยค่ะ นี่ผิวน้องนะ แล้วก็เล็บน้องสวย นี่ให้ดู นี่ค่ะ เป็นแขนเป็นป้องๆเลย คล้ายๆลูกชายแม่หนิงเลย อ้วน แต่เขาตัวใหญ่ เพราะว่าเป็นเด็กฝรั่งนะคะ ตาแก้วสีน้ำตาล ขนตาจิ้ม mohair คิ้ว paint ผมก็เป็นผมจิ้ม mohair สีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาล แม่หนิงจะถอดหมวกนะคะ มุ้ย ถอดหมวกแล้วน่ารักจัง ผมสีน้ำตาลเข้ากับคิ้วแล้วก็ตาน้อง นะ ดังบีบีนิดนึง <laughs> สีผิวค่อนข้างสวยเลยค่ะ ดูสีแก้มปาก สีปากดูใกล้ๆนะคะแม่หนิงโฟกัสนะ ตาสีน้ำตาล มีน้ำตาคอคอน่ารักจัง นี่ รูจมูกเจาะนะคะ อ้วน ใส่ชุดประมาณ6เดือนถึง9เดือนค่ะ คือแล้วแต่ขนาดของเสื้อผ้านะ body ด้านในเป็น body ผ้าแบบนี้ แขนขาเต็ม นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่หนิงจะเทียบกับน้องจูนให้ดูนะ น่ารักมาก มุยมุย ชาร์ลอต11 เดือนกับจูน7เดือน ดูสิ จาก artist ท่านเดียวกันเลยนะคะ รู้สึกน้องจูน7เดือนของแม่หนิงเนี่ย จะอ้วนกว่านะ แขนขาค่อนข้างใหญ่กว่า แล้วก็รอบหัวค่ะ รอบศีรษะเขาอะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก เอาเป็นว่าจูนใหญ่กว่า แม่หนิง confirm ว่าจูนใหญ่กว่า น่ารักมากเลย ถ้าเทียบกับสัดส่วนของเด็ก 11 เดือนของน้องชาร์ลอตนะคะ กับจูนเนี่ย จูนจะใหญ่กว่า 7 เดือนกับ 11 เดือน คิดดูสิ ห่างกัน 4 เดือน เด็กฝรั่งอะนะคะ เขาจะแขนขาใหญ่อ้วนมากเลย เทียบกับลูกของแม่หนิง 11 เดือนนี่ยังไม่ใหญ่เท่านี้นะ เด็กฝรั่งอะเนาะ ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ดู ผิวคล้ายๆกันค่ะ ของแม่หนิงจะขาวกว่า ของชาร์ลอตนี่จะออกเหลืองๆ เนี่ยค่ะ สวย ของแม่หนิงจะขาวๆชมพู หัวล้านกว่าค่ะ ผมบางกว่า น่ารักเหมือนกันนะ นี่ ชาร์ลอตคนนี้เขาจะผมหนา แขนขาเต็มเหมือนกันค่ะ อันนี้จะมาจาก Beautiful Baby นะคะ ก็คือเป็น Real Born ปั้นจากเด็กจริงนะ แต่ว่าชาร์ลอตเขาก็ปั้นจากเด็กจริงเหมือนกันค่ะ ก็คือจากหลานสาวของอาร์ตปั้นนะ เขาก็ปั้นเป็นซีรีส์ของเขามี Charlotte Sleep Newborn แล้วก็คนนี้เป็น Charlotte 11 เดือนนะคะ ก็เป็น Awake ก็คือตื่น น่ารักดี นี่ค่ะ แขนขา artist ท่านเดียวกันค่ะ ก็เวลาผ่านไปเกือบ2 ปี ปีกว่าๆ ก็ผลงานก็ยังสวยงามอยู่นะคะ น่ารัก นางเอพิวข้างหลังนะยิ้มแป้นเลยน่ะ นอนยิ้มเลย นี่เป็นตู้ใส่น้องของแม่หนิงอะนะคะ ด้านบนมีอีเวนเจอรีนแล้วก็พวกแอนนี่น้อยอยู่ มีนางหวอด้วยนะ ข้างบนแอบดูแอบดูกัน นี่ แล้วก็ชาร์ลอต สกาเลต ไม่ใช่ชาร์ลอต นี่ค่ะ น่ารัก เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งของพวกหนูกันได้นะคะ เดี๋ยวแม่หนิงจะลงไว้ เอ็นดูมากเลย
เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรนผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวายที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน
มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการ ได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไป สุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน เป็นหนึ่งวันที่ดวงจันทร์ร้องเพลง มีฟ้าบรรเลงส่งแทนเสียงดัง
ดาวส่องแสงให้คนนั่งฟัง ที่ทุกครั้งได้ฟังก็ยังเก็บไปฝัน
มองออกไปสุดขอบฟ้า ไม่มีรถราแข่งแสงแย่งกัน มีแต่เธอและตัวฉัน
ฉันเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไปสุดท้ายทุกวันก็คือทุกวัน